นี่คือละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร
เอ่อ
เปิดตัวใหม่ที่ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะ ก็เล่นเป็น แอล จี บี ที คิว ก็เลยต้องเล่นใหญ่นิดนึ
เออ เออเพราะจริงๆแล้วนิสัยเราไม่เหมือนเลย
ง ใช่ค่ะเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าไม่ต้องทำการบ้านดีกว่า <laughs> คือมีแต่คนถามว่าเออเรื่องนี้เราต้องทำการบ้านเยอะไหมเพราะต้องเล่นเป็น แอล จี บี ที แล้วอีกอย่างเนี่ยก็ต้องเล่นในเรื่องของการโชว์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เล่นเป็นสองตัว เล่นเป็นผู้หญิงจริง ๆ คนหนึ่งที่ต้องปลอมตัวไปเป็นกระเทย แล้วก็เล่นเป็นกระเทยด้วย ต้องไปเล่นเป็นนางโชว์อีก ก็ครบแล้วล่ะในชีวิตนี้ก็ไม่ต้องเล่นอะไรอีกแล้วจริงๆอะไรนะคะ
แล้วแล้วกระเทยเอา reference มาจากไหนคะกระเทย reference กระเทย
reference โอ้โห reference
ปาดมือ
reference โอ้โห ไม่ต้องถามถึง
ห้านิ้วอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต้องถามถึง reference เลยนะคะ
เออ เออ
โทรเลย เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ย
เออ
คือต้องบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่แบบการที่แบบผู้หญิงจะไปเล่นเป็นกระเทยนะ แต่เราต้องเล่นยังไงให้เราเป็นแบบเป็นกระเทยจริง
อ่า
ๆ นะ เราต้องมีความคิดว่าเราเป็นกระเทยอยู่ในหัวจริง
เออ
ๆนะ
ต้องเล่นเป็นตัวแทนเขาว่ากดดันไหมอ่ะ
เออ
ก็แอบกดดันนิดนึง โอ๊ยดึงดราม่า ดึงดราม่า
เออเออ
ไม่จะบอกว่า
เอาสาระนิดนึง
ไม่ ถามว่าถ้ากดดันไหมเนี่ยอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่ากดดัน แต่ก็มีความแบบมีความคาดหวังในตัวเองเหมือนกันว่าอยากให้ตัวเองทำออกมาได้ดี
เออ
เพราะว่าเพศเนี้ยเป็นเพศที่สำคัญต่อต่อต่อประเทศของเรามาก
ฮะ
ๆเลย
เฮ้ยเออมีการไปฝึกไหมฝึกคาบาเร่หรือยัง
จริงๆ ฝึกแล้วค่ะจาก teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้อะไรเงี้ยได้เห็นหรือเปล่า
เออ เออ ไม่ได้ดู
ไม่ได้เห็น แอปนิดนึงจาก
เออ
teaser ที่เห็นเมื่อสักครู่
ดูแล้วดีมากเต้นด
นะ พวกพีลาพลาอะไรอย่างเงี้ย
เออไหนโชว์ให้เราดูตรงนี้ได้ไหม
เกินไป เกินไป เก็บไว้ดูในละครบ้าง
เออเกรซอินกับบทไหม
เอาจริง เออ
อินมาก
เออ
คิดว่าอินไหม คิดว่าอินไหมคะเนี่ย คือเธอคือยังไงว่าโต๊ะร้อยต้องเห็นนะคะ โต๊ะร้อยโต๊ะหนึ่งร้อยต้องเห็นดิฉันมาจากตรงนี้เลย
เอาจริงๆ เกรซเหนื่อยไหมคะ
เอาจริงๆนะ สนุก เพราะว่าตั้งแต่อ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าหุยท้าทายจังเลยอ่ะเรานิสัยเราอ่ะ มันก็ใช่อยู่แล้วเข้าใจปะ
อ่า เออ
เรายิ่งเราเราก็เลยเราเลยมันมันมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องทำละครเรื่องนี้ออกมาให้ดี เราต้องถ่ายทอดบทบาทและความรู้สึกของเพศนี้ออกมาให้ได้อย่างดีที่สุดยังไงก็ตาม
อืม อืม
ตัวเองอาจจะต้องหลวมไปเป็นกระเทยจริง ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบมีไปศึกษาในแบบในคาบาเร่โชว์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีในส่วนที่ได้แบบศึกษาตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทำการบ้านเยอะมากๆอยู่เหมือนกัน
เออ
ไม่ใช่แค่ว่าแบบโอ้จริตเราได้อย่างเงี้ยไม่ใช่เพราะถ้าแค่จริตเราได้เราจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงที่มีจริตกระเทย
อืม
แต่เราจะไม่ได้แสดงหรือว่าไม่ได้ใช่เราก็อยากจะแบบแสดงใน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 ความรู้สึก
อ่า
inner ในหัวใจของคนเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยเขารู้สึกยังไงแล้วเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วผู้หญิงมาสอนกระเทย
อืม
เออ กระเทยยืนงงเลย
งงไหมงง งงไหมใช่ไหม
เออกระเทยยืนงงแล้วตอนนี้เออ
ฉันยืนสอบแบบงงไหมงงแล้วตอนเนี้ย
ลองมาลองลองฝาก ละครเรื่องนี้เป็นบทบาท
อ่า
เออ
ของ
masterpiece นะเธอเออ
คุณคนนี้ให้หน่อยฝากยังไงต้อง
อ๋ออะไรนะ
ในในบทบาทของของ
ฝากเอา ฝากฝากฝากให้หน่อยฝากให้ติดตามกันเลยเรื่องนี้เอ้ย
เล่นใหญ่
เอ้ยยังไงยังไง <laughs> ก็เคยงง
ฝากให้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้เป็น
ฝากฝากแนวในละครอ่ะเออ
ยังไงก็ต้องฝากติดตามละครเรื่องนางฟ้าคาบาเร่ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้สนุกมากแซ่บมากแล้วก็ตัวแวดล้อมเนี่ยคือสุดปังแบบสุดๆไปเลยแกมันดื้อมากต้องติดตาม
character
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะ
อ่า
ปีหน้าเจอกันค่ะ
อ่าเอามาที่เรื่องของเรา
เหนื่อยอ่ะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เรื่องของเราบ้าง
คือแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอามาที่เรื่องของเรามาที่เรื่องของเราเออ
เอาเรื่องของเราเหรอ
อ่ะแฟนไม่ว่าหรอมาเล่น
อ่ะ
เธอฉันยังคิดเลยอะว่าถ้าฉันเป็นอย่างนี้มากๆนะผู้ชายเลิกคบเหมือนกันนะ
เออ
เอาจริงนะไม่ถ้าแบบว่าเป็นแบบไปแบบไปเที่ยวกลางคืนมากๆหรอกป่ะเพราะเราก็ต้องอาศัยจุดนี้ในการที่สั่งสั่งสมประสบการณ์ฉันต้องไปเที่ยวกลางคืนบ่อยๆเหมือนกันนะในจุดแบบ
เออ
House of Heels ไปเที่ยวอะไรเพื่อศึกษานึกออกป่ะคะเพราะมันเป็นมันเป็นศิลปะเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งมันไม่ได้เหมือนการแบบ
อ่า
hop dance ที่เราแบบเต้นที่เราเคยทำปกติอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นศาสตร์ของการโชว์ที่มันต้องใช้พลังแล้วก็ใช้ inner ค่อนข้างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเขาไปด้วยไหมคะ
เออฉันก็คืออาจจะหายไปจากแฟนเลยก็ว่าจะลากไปอยู่เหมือนกันเนี่ยไปมาสองสามคืนแล้วกลับบ้านตีหนึ่งตีสองอะไรอย่าง
แต่เขาเขาเห็นเราแต่ง
อ่
เงี้ย
เขาเห็นเขาเห็นเรา
า
โทรมาไม่รับอะไรอย่างเงี้ยงง
แต่งตัว เขาเห็นเราแต่งตัวอย่างนี้หรือยัง
เออ
เขายังไม่เห็น
เออเราเคยมีโชว์ไหมเราเคยมีโชว์ให้เขาได้เห็นไหม
เขายังไม่เห็น อย่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นให้เขาไปตายไปติดตามดูแต่เดี๋ยวเอาจริงๆแล้วนะแกก็ต้องมีซึมซับเขาต้องได้เห็น
เออ ยังเนอะยังเนอะ เออ เออ
เขาก็ชื่นชอบเขาเป็นคนชอบอะไรสนุกสนานเขาชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเกว่าเขาต้องแบบเขาต้อง
เออ
happy อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เพื่อนๆก็จะแซวจะมีแซวว่าเป็นมากนะ
เออ
เลิกแน่ๆผู้ชายเลิกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแซวๆทริปไปเที่ยวปีใหม่อาจจะไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะคิดว่าจะอยู่กับที่บ้านนะ
ปีใหม่นี้มีทริปไปเที่ยวกันไหมคะสองคน
ยังไม่รู้เลยอ่ะไปไหนเชียงใหม่ ไปไหน
ไม่ไม่ใช่ฟังฟังก่อน
ฮะไปไหนอ่ะเออเออฉันก็อยากไปมากเลยอ่ะเออ
เชียงรายก็ไม่ต้องไปนะ
เออใช่ไหม
เออ
เออ
สรุปก็คือ happy แต่ตอนนี้ทุ่มเทกับบทนี้ก่อน
ใช่ตอนนี้ก็ต้องทุ่มเทก่อนเริ่มถ่ายประมาณต้นปีหน้าค่ะยังมีเวลาทำการบ้านต้องไปเรียนเรียนเรียนโชว์ของ
อืม อืม อืม
drag เพิ่มเติมอะไรเงี้ยแล้วก็การใส่วิกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันก็เป็นอะไรที่แบบแอบยากเหมือนกันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องเรื่องใหม่ๆเรื่องท้าทายมากๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
กลัวกลัวมีปัญหาไหมเพราะใส่วิกนานๆแล้วมันจะเออบางคนก็มีปัญหาเรื่องการใส่วิกกับเกรซตัวเกรซเอง
คือของเกรซก็มีตึงๆหัวบ้างนะคะแต่ก็จะจะบอกกับเขาว่าในไซส์ที่ถูกต้องกับหัวกับรูปหน้าของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องทำงานค่อนข้างนานเนอะสำสำหรับเรื่องนี้ต้องต้องใส่ตลอดต้องปลอมตลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีเหมือนพอใส่แล้วแบบวิญญาณเราก็ สวมวิญญาณจริตมาเลย
แม่มา องค์โล
แต่เกรซใกล้วัน
จากที่ไม่ต้องใส่ก็มาอยู่แล้วก็จะงง
ใกล้วันเกิดแล้วนี่
อ่า
เออ
รอลุ้นเซอร์ไพรส์
แหมนึกว่าจะจบละนะยังไม่จบ
คาด คาดหวังยังไงคาดหวังยังไงไหมกับกับแฟนหนุ่มว่าจะขอแต่งงานหรือเปล่า อย่าหัวเราะสิ
ไม่ขอไม่ขอไม่ขอ
หัวเราะทำไมก่อนเออ
ยังไม่ขอแน่นอนไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าเพราะว่ายังอยากทำงานอยู่เลย
เออ ถ้าเขา drag ถ้าถ้าเขาแต่ง drag มาคือเซอร์ไพรส์ไหมเธอว่าไงเธอว่าไง
แต่งแดงมาแต่งงานเลย
อ่าอ่า
พูดเล่นพูดเล่น
ฟั งแล้ว
ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
น้องเนทฟังแล้ว
อะไรนะ
เออ
ไม่ใช่เพราะว่าเรายังไม่พร้อมอืมเอิม
เธอเหรอ พอเธอ
เอิมผม
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
แต่เราไม่มีในหัวเลยเหรอเกรซปีนี้ปีหน้า
ยังค่ะ โอ้ถ้าเลือกถ้าถ้าถ้าปีหน้าเนี่ยไม่ใช่แน่นอน
เป็นอะไร
เพราะว่าละครเรื่องนี้ถ่ายปีหน้าแล้วก็คงกินยาว
อ่า
คงแบบสนุกคงกินชีวิตใช้ชีวิตกันเต็มที่ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ายังอยากทำงานอยู่พอออกมาเป็นอิสระก็ได้เป็นตัวเองได้ทำอะไรแบบสนุกสนานยังยัง enjoy กับการทำงานอยู่อะไรอย่างงี้
เออ ปีที่แล้วเขาวางมาตรฐานไว้ด้วยการเป็นเรือ
ใช่
ปีนี้เขาต้องวางมาตรฐานขึ้นไปเป็นเครื่องบิน
เนี่ยฉันคิดแล้วพวกเธอต้องคิดแบบนี้
ใช่ไหม
เออเครื่องบินไหมลุ้น
ไม่ไม่เครื่องบิน แต่เกก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนยังไงเหมือนกัน
อาจจะเป็นการบินวน เหมือนทัวร์คนโสด
<laughs> อ๋อเป็นอะไรอย่างนั้น
ทัวร์ไหว้พระที่บินวน
ไม่เกก็เกเกเกก็ถามเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าปีที่แล้วก็มีแซวๆนางก็พูดไว้
เออ
แต่นางก็บอกไม่ปีนี้เดี๋ยวดูแล้วกันว่าจะเป็นอะไรเขาเกรซก็ไม่รู้ค่ะ
เออ
ก็คือให้เขาเป็นคนจัดเขาเซอร์ไพรส์เขาอยากทำอะไรอย่างเงี้ย แค่เขาทำให้ก็โอเคแล้วอะไรก็ได้
เออ